เริ่มจากนมนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง นมจืดธรรมดาค่ะ น้ำมันพืชวันนี้ใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวัน เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงเช่นเดียวกัน เสร็จแล้ว ไข่ไก่นะคะ ไข่แดง ห้าฟอง วันนี้ใช้เบอร์สอง แป้งเค้กครึ่งถ้วยตวง หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ร่อน คน คนส่วนผสมให้ไม่เป็นเม็ดนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พักแป้งเอาไว้ ตอนนี้นะคะ เราอุ่นเตาอบแล้วที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ไข่ขาวนะคะ ห้าฟอง เดี๋ยวเราจะปั่นให้เขาขึ้นเป็นฟองหยาบๆก่อน พอขึ้นเป็นฟองหยาบแบบนี้นะคะ เราจะใส่น้ำมะนาว หนึ่งช้อนชา หรือว่า cream of tartar ก็ได้ค่ะ ครึ่งช้อนชา วันนี้มีนาใช้เป็น cream of tartar นะคะ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วน้ำตาลทราย เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แต่ว่าเราจะแบ่งใส่เป็นสามรอบนะคะ ปั่นให้เป็นยอดอย่างนี้นะคะ ให้เป็นปากเกี่ยว เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งผสมกัน ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาผสมผงโกโก้ก่อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำร้อนนะคะ เศษหนึ่งส่วนแปดถ้วยตวง ใครจะใช้เป็นผงชาเขียวก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เขาละลายหายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นเนื้อนี้ เราจะแบ่งนะคะ ใส่ไข่ขาวลงไปประมาณสามรอบ นี่คือรอบแรก เราก็คนผสมเลยค่ะ เบาๆ ใครจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นไม้พายก็ได้ ใส่วานิลาลงไปด้วยนะคะ มีนาลืมใส่ เราจะแบ่งแป้งออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะทำสองสี ส่วนตัวนี้คือตัวที่เป็นช็อกโกแลต คนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ผสมเข้ากันแล้วนะ เอาแค่นี้ถือว่าเข้ากันแล้วนะ เราจะใส่ถาดเลยค่ะ ถาดนะคะ เราจะใช้ประมาณ ยี่สิบแปด เซนคูณยี่สิบแปด เซนค่ะ จะเทเป็นตัวช็อกโกแลตลงไปก่อนนะคะ กรีดค่ะ แค่นี้ อบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีจ้า อบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้อุ่นๆสักครู่นะคะ แล้วเราค่อยม้วนกัน ม้วนค่ะ แล้วก็ม้วนเนี่ยนะคะ ตอนอุ่นๆเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็น ตัดออกมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นุ่มๆค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำได้ไม่ยากเลย แต่แอบแตกนิดหนึ่งไม่เป็นไร แต่บอกเลยว่าเนื้อนุ่มละมุนมาก ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ